สวัสดีครับ พบกับผมทีเจ็ดกับเซย่าห้านาทีนะครับผม รายการที่จะมาแกะกล่องงานปั้นนะครับ จากการ์ตูนเรื่อง Saint Seiya นะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนแกะให้ทุกคนดูเลยนะครับผม และเจ้าตัวนี้นะครับ กล่องเล็กๆนะครับคือกระทัดรัด ต้องบอกว่าอันนี้เป็นงานที่แบบเขาเรียกว่าเป็นไซส์แบบ เอส ดี นะ เออ นะฮะ นี่คือ Pegasus Seiya นะครับ จากค่าย ขอดูก่อนนะ <laughs> เอ็ม เอฟ Studio นะครับ หรือน่าจะย่อมาจาก Manufacturer อ่า นะ ชื่อค่ายเขาที่แท้จริงหรือเปล่าไม่มั่นใจ คิดว่าใช่นะครับผม นะ ตัวนี้คือผมต้องบอกว่าไม่กล้าแกะออกมาก่อนเลย เพราะว่ารอครบ ห้า ตัวก่อน แล้วตอนนี้ ห้า ตัวมาครบแล้วนะครับ ตัวแรกที่ผมจะเปิดให้ทุกคนดูคือ Pegasus Seiya ต้องบอกว่าตัวนี้นี่คืองานแรนะฮะ เพราะว่าผมมาสืบทราบมาว่าไม่ค่อยมีคนสั่ง <laughs> จะดีใจหรือเสียใจดี คือพวกในกลุ่มที่เขาซื้อขายงานปั้น กลุ่มที่เขาซื้อขาย Saint Seiya กัน ผมไม่เคยเห็นใครเอามาปล่อยขายหรือ หรือแบบอยากตั้งรับเลย นี่นั่นแปลว่าตัวนี้คืองานแรของแท้นะครับผม เอาล่ะ เดี๋ยวไปแกะกันเลยดีกว่าครับ ไปดูกันเลยครับผม Yeah. โอ้ โอ้โห กล่องเล็กถูกใจครับท่านผู้ชมครับ นะ ตรงกล่องเขาก็สวยดีนะครับ อันนี้เป็นแบบคล้ายๆเหมือนว่าเป็นกล่องชุดคลอสของเปกัสซัสนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับพวกชื่อเขานะฮะ แล้วก็พวกแคปชั่นต่างๆ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นนี่เลย กล่องของเปกัสซัส กล่องของชุดคลอสเปกัสซัสนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเหมือน ก็จะเป็นลักษณะเป็นม้าบินนะครับ อ่า นะ อ่า เดี๋ยวแกะดูข้างในเลยนะครับ นี่ เอ้ย เดี๋ยวก่อน และด้านบนนะครับ เขียนว่าเซย่านะฮะ ไม่ผิดตัวแน่นอน ไปดูกันเลย เดี๋ยวแกะเลยครับ เออ เออ อ่ะ แกะกล่องด้านในออกมาแล้วนะครับ ก็จะเหลือแต่ชั้นโฟม คืออันนี้เบามากท่านผู้ชม อ่ะ ยกให้ดูเลย อ่ะ โยนให้ดูเลยอ่ะ <laughs> นะ เออ คือมันเบานะครับ โยนให้ดูได้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะแกะ คือเขาเขาแพ็คมาเป็นมีสกอตเทปพันมานะ เราจะมาตัดสกอตเทปแต่ละชั้นแล้วดูกันว่าแต่ละชั้นมีอะไรบ้างนะครับ ทาดา อ่า โอเค น่าจะเป็นลักษณะชั้นเดียวแบบนี้นะครับ เอาล่ะ กล่องก็จะหน้าตาประมาณนี้ เปิดมาไม่เห็นอะไรเลยนะฮะ เขาโฟมยัดเต็มพื้นที่ไปเลย เดี๋ยวค่อยๆหยิบมาให้ดูทีละชิ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ ตรงกลางจะเป็นฐานไดโอรามานะครับ โคลอสเซียมท่านผู้ชม นี่สถานที่ที่คุณ Pegasus Seiya นะครับ เขาต่อสู้กับคาซิออส เพื่อที่ใครจะใครเป็นผู้ชนะก็จะได้ชุดครอสเปกาซัสไว้ในครอบครอง คืออันนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างบอบบางนะครับ คืออย่ากระแทกกระแทกปุ๊บมีสิทธิ์หักได้เลย ตรงกลางจะเป็นเรซินที่เป็นแบบโปร่งใสนิดหน่อยนะครับ เป็นแบบเปลวเพลิงคอส เป็นแบบเปลวเพลิงคอสโมนะครับ อ่า ส่วนนี้ก็เป็นเสาโรมันแล้วก็นี่ข้างๆสวยดีนะ เออ เหมือนแบบ feel โคลอสเซียม ข้างล่างเป็นสักหลาดดำๆนะครับ โอเค ต่อไป อาชิ้นนี้แล้วกัน อันนี้ครับท่านผู้ชม ผมไม่ค่อยมั่นใจอาจจะเป็นป้ายชื่อเขาหรือเปล่า เพราะว่ามันจะมีขีดตรงนี้ ให้เหมือนเราวางแท่นอะไรสักอย่างหนึ่งครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนที่วางอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมยังไม่รู้เลยว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะ เออ โอเค อันนี้ก็เป็นลักษณะเป็นคอลอสเซียมเหมือนกัน น่าจะวางข้างๆกัน อันนี้ อ่า อันนี้เป็นปีกเหรอ มีปีกมีสองข้าง เดี๋ยวเปิดไปให้ดูสองข้างเลยแล้วกันนะครับ นี่ก็จะเป็นปีกนะครับของเปกาซัส อาจจะเป็นตัวที่ต่อกับม้าบินหรือเปล่า แต่บอบบางมากท่านผู้ชม เนี่ยนะ คือเบาแล้วก็บาง ถ้าตกมีสิทธิ์แตกนะครับ ต้องถือดีๆนะครับ อีกชิ้นหนึ่งก็จะเหมือนกันนะครับ อยู่ในห่อเหมือนกันนะ เป็นแบบลักษณะปีกของเปกาซัส เออ งานก็สวยดีนะ เออ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าอันนี้คือส่วนไหนนะ เอาอีกแล้ว เสาปลักหักพังอีกแล้ว อันนี้เป็นเหมือนจุดเชื่อมต่อของฐานไดโอรามานะครับ นี่มี มีลักษณะของเปกาซัสตรงนี้อยู่เล็กๆ รายละเอียด detail สวยเลย เออ แล้วก็เป็นฐาน น่าจะเอาไปเชื่อมต่อนะ ผมเห็นแล้วมันมีรูไว้เสียบ น่าจะเป็นตรงนี้ป่ะ เออ ใช่ โอเค ใช่ไหม ใช่ครับ เพราะว่าแม่เหล็กมันจะดูดติดไปเลย นี่นะ รูเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็กึ๊ก อ่า โอเค ประมาณนี้ อ้าว นี่คือกล่องคลอสเปกาซัสนะครับ โอ้ ข้างล่างเนี่ยเป็นสักหลาดสีดำนะครับ นี่ด้านหน้าเลยเป็นชุดคลอสเปกาซัส ก็คือลักษณะมันสวยงามมาก แค่เราย่อ แค่เขาย่อส่วนลงมา เป็นแบบ เออ สเกลเล็กนะ เออ รายละเอียด detail ดูดิ น้ำหนักกำลังดีนะครับ สวยงามนะ ไม่รู้อะไรอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย งงไปหมดแล้ว อ่ะ ต่อมา อ๋อ นี่คือป้ายชื่อครับท่านผู้ชม เฮ้ย สวยดี เป็นลักษณะของฝากล่องคลอสเปกาซัส เป็นแท่งเหล็กนะ เนี่ยเอาไว้เสียบตรงรูเมื่อกี้ที่ผมบอกนะครับ ด้านหลังก็เขียนไว้เลยว่า manufacture นะครับ M F Studio นะครับผม แล้วก็มีบอกว่าผลิต หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ อันนี้เป็นชิ้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า จาก สองร้อยแปดสิบแปด ชิ้นครับ อ่า แจ๋ว คงจะใช่แหละ ลักษณะจะเป็นแบบนี้เหรอ <laughs> โอ้ อันนี้คือม้าเปกาซัส เฮ้ย นี่ทำมาสวยเลย แบบมีเปลวเพลิงมาแล้วก็เนี่ย เป็นม้าบินนะครับ เดี๋ยวเราติดปีกที่เมื่อกี้ผมโชว์ไปนะ สองข้างนะ ลักษณะจะเงามากเลยนะครับ อันนี้เงาสุดๆ เล่นแสงมากๆนะครับ ตาของม้าเปกาซัสก็เป็นสีแดงนะครับ นี่นะ เออ เดี๋ยวนะ เอาใหม่ อันนี้น่าจะวางตรงนี้ อ่า ใช่ ส่วนอันเนี้ยผมว่าวางตรงนี้ เออ นี่มันต้องอย่างนี้ เออ อันนี้มันอยู่ที่แท่นที่เป็น object ไง นะ เออ เก๋ แล้วก็ปีกครับ เดี๋ยวจะลองใส่ปีกดูนะครับ อุ้ย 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 ตกใจ ตกใจ โอเค สวยงาม สวยงาม ประมาณนี้นะ ต่อมาผมว่าใกล้หมดแล้ว อันนี้เป็นหัว อ่า น่าจะเป็นตัวเขาอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้โห เฮ้ย เจ๋ง เฮ้ย ผมขอบอกใหม่ มันไม่ใช่ เอส ดี นะ มันไม่ใช่ เอส ดี นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ดูก่อนนะครับ ตัวของเปกาซัสนะครับ นี่เทียบกับฝ่ามือนะ ประมาณนี้คือเท่าฝ่ามือ เกือบเกือบเท่าฝ่ามือนะ เออ แล้วก็ชุดเกราะนี่เป็นสีมุกมุกหน่อยนะครับ เป็นแบบเหมือนไอ้ชุดเกราะคลอสมิดที่เพิ่งออกอ่ะ เออ ครบรอบ ยี่สิบ ปี ฉลอง ยี่สิบ ปีเซนคลอสมิดอ่ะ แล้วมันออกเป็นแบบใหม่ที่เป็นทำสีแบบเป็นมุกมุกแบบนี้ เฮ้ย อันนี้คือเขามาก่อนการนะผู้ชม เฮ้ย ผู้มาก่อนการแล้วท่าเป็นท่าที่แบบยอดฮิตนะ ท่ากำลังจะปล่อยท่าไม่ตายหมัดดาวตกเปกาซัสนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองวางดู เฮ้ย detail สวยงามเลยผมชอบ อ่ะ มันจะมีร่องตรงนี้นะครับ เห็นไหม เล็กๆตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราเสียบไปตรงนี้ อ่า แล้วนี่ก็จะยืนตรงนี้พอดี อ้าว สวย และสุดท้ายครับ หัวของเซย่านะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นผี <laughs> แฮ่นี่เป็นไง ปั้นหน้ามันหล่อเลยนะครับ เท่อะ เป็นสัดส่วนที่เล็กลงนะครับ แล้วก็ detail ดีเลยอ่ะ เฮ้ย โอ้โห น่าทำโกเซนนะ อ่ะ เดี๋ยวลองวางดูครับ อ้าว เฮ้ย เฮ้ ครบยัง ครบยัง น่าจะครบแล้วนะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ งานจาก M F Studio นะครับผม Pegasus Seiya ชุดคลอสแรกนะครับ ต้องบอกว่า เฮ้ย ผมแอบประทับใจนะฮะ คือด้วยความที่เราไม่แน่ใจว่า เอ้ย งานแบบไม่มีลิขสิทธิ์อ่ะ มันจะสวยงามขนาดไหน แต่ว่าพอดูเนี่ย มันตรงปกกับที่ผมเห็นตอน pre-order ไปเลยนะฮะ คือ Pegasus ได้ถอดแบบออกมาจากในอนิเมะเลย เหมือนมากนะครับ แล้วก็สัดส่วนที่เขาทำเนี่ย ถึงแม้จะเป็นตัวเล็ก แต่ไม่น่าเชื่อว่า detail อ่ะ เฮ้ยเขาทำได้แบบประทับใจพอสมควรเลยนะ เออ คือมันน่ารักมันเก๋ คือเอาวางไว้ในห้องเนี่ยคือแบบดีต่อใจนะ คือเกินความคาดหมายที่ผมคิดไว้นะครับ ต้องให้คะแนนเลย ด้วยความที่เอฟเฟกต์มันไม่ได้ยุบยับเยอะแยะ เหมือนแบบตัวอื่นๆนะครับ ที่ผมให้คะแนนไปเยอะๆเลยนะฮะ เดี๋ยวจะเป็นการเปรียบเทียบกันเกินไป เอางี้ดีกว่า ความพึงพอใจที่ผมมีให้ตัวนี้นะ ถ้าผมแบบรัก Saint Seiya ผมให้ไปเลย เก้าจุดห้า เต็มสิบเลยนะ โอ้โหนะ คือ detail เล็กๆ แต่มันเก๋อะ เข้าใจป่ะ คือรู้สึกว่าเราไม่ต้องหาพื้นที่ใหญ่ๆ ที่จะเก็บงานปั้นเลย ไซส์แค่นี้วางกำลังดีเป๊ะนะครับ คือแบบวางโชว์น้ำหนักก็เบาด้วยนะครับ คือแล้วมันแบบมันเหมือนน่ะท่านผู้ชม มันทำปั้นหน้ามาเหมือนมากเลย คืออยากจะแกะชิริวแล้ว อ่ะ เดี๋ยวรีบไปแกะชิริวตัวต่อไปเลยนะ เอาเป็นว่าก่อนที่จะไปดูความสวยงามใกล้ๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้กับช่อง TEE BREAK กับรายการเซย่า ห้า นาทีด้วยครับ จะได้ติดตามคลิปกันแบบทันท่วงทีกันเลยนะฮะ เดี๋ยวผมไป insert ให้ดูความสวยงามใกล้ๆกันเลยดีกว่านะครับ เทปหน้าจะเป็นตัวไหนติดตามดูนะฮะ เดี๋ยวไปดูความสวยงามของ Pegasus Seiya ใกล้ๆกันเลย